นะครับ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่รถกระทบเนี่ยคงไม่ใช่มีแต่เฉพาะการไฟฟ้าเท่านั้น
แม่บ้านและครอบครัวคุณสุภานีเหล่าพัฒนตระกูล ท่านผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับผมนายราเชนสิทธิชัยหัวหน้าแผนกบริการลูกค้าและการตลาดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสทิงพระขอนำเรียนสิ่งดีๆที่ พี เอ ได้ส่งมอบผ่าน และสิ่งดีๆทั้งหมดเนี่ยเป็นการส่งผ่าน ในเรื่องของพลังงานทดแทนที่ให้กับสังคม ในเรื่องของรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ในเรื่องรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมขอโยนให้คุณอิสราเอลซึ่งเป็นตัวจริงเสียงจริงใน พี เอ โฟครับที่ท่านได้เห็น
ก็ จริงๆนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือที่จะ rebrand เป็น พี เอ นะครับก็เราได้ดำเนินการศึกษา นะครับโครงการศึกษาศักยภาพทรัพยากรลมในพื้นที่ชายฝั่งเนี่ย นะครับสี่แห่งซึ่ง ในการศึกษาชายหาดอำเภอสทิงพระนี่เป็นพื้นที่ที่มีความเร็วลมดีที่สุดนะครับเมื่อมาทำฟีดออกมาแล้วนี่มันพอจะมีความ ในเรื่องของการที่จะติดตั้งกังหันลมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกสิบปีเราถึงได้ดำเนินการนะก่อสร้างและติดตั้งกังหันลมนะครับในพื้นที่แห่งนี้นะครับโดยด้วยความรู้เทคโนโลยีพูดง่ายๆถ้าเราเรียกภาษาบ้านคือแบบมีเกียร์กับแบบไม่มีเกียร์นะครับซึ่งเราเนี่ยจะใช้แบบไม่มีเกียร์นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะข้อมูลทางเทคนิคนะครับในเรื่องของกังหันนะครับซึ่งมันมี rated ที่กับที่หนึ่งกำลังผลิตนะครับ หนึ่งจุดห้า เมกะวัตต์แล้วรูปแบบของเครื่องผลิตไฟฟ้านะก็เป็น synchronous gen with permanent magnet ก็ใช้แม่เหล็กถาวรเลยนะครับไม่ต้องความสูงของเสาก็ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับในต่างประเทศก็อาจจะไม่ถึงนะครับประมาณ หกสิบ เมตรนะถึง เจ็ดสิบ เมตรแล้ว Cut in wind speed ก็คือความเร็วที่มันเริ่มทำงานนะครับเราจะเห็นได้ว่าความเร็วประมาณ สาม เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ cut out wind speed ก็คือความเร็วนะความเร็วสูงสุดที่มันยอมให้ทำงานนะครับ นะครับ reactive power เข้ามานะครับแล้วในขณะเดียวกันเขาก็ยังรักษาระดับ power factor ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเมื่อเราคำนวณ ยี่สิบหก เดือนนะครับในเรื่องของ plant factor หรือ capacity factor
ส่งไปให้ทางวางแผนดูรายละเอียดนิดนึงยังไงฝากสังเกตช่วยตามเขาด้วยเพราะเดี๋ยวมันจะช้าไป โดยโดยภาพรวมเนี่ยถ้ามันเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเนี่ย เอ่อเฉพาะตัวกังหันตัวเดียวเนี่ยมันมันไม่พอ นี่การจะเอา กังหันตัวใหญ่มาอีกตัวเนี่ยมันมันต้องใช้เวลา ก็เลยคิดว่าลองเอาตัวเล็กมาดูก่อนผมว่ามันต้องเรียนรู้หลากหลากหลายดูว่าถ้าแบบแนวตั้งเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าได้เท่าไหร่ คือวิธีคิด ง่ายๆคือว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ย มันจะจ่าย เฉพาะเป็นพื้นที่เป็นตำบลเป็นอะไร แต่ถ้ามันเป็นตัวเล็กๆขนาดหนึ่งกิโลวัตต์เป็นแนวตั้งเนี่ยถ้ามันได้ผล วันหนึ่งเราอาจจะไปติดตั้งตามหมู่บ้านในครัวเรือนในต่างๆในชนบทได้เลยว่าหนึ่งกิโลวัตต์เนี่ยมันเพียงพอกับครัวเรือนเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะมาลองดู แล้วตัวเทคโนโลยีตัวนี้ผมก็จะว่ามันมันมันไปได้ไกลแล้วเทคโนโลยีซึ่งเรียกเป็นโล ที่ญี่ปุ่นที่เราเคยเห็นจะเป็นอีกแนวนึงเป็นแนวนอนมาซึ่งอันนั้นก็ก็จะไซส์ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์ซึ่ง แต่ตัวนี้มันสวยรูปแบบมันเนี่ยมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติมากกว่า มันดูง่ายๆแล้วสามารถเป็นไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยกำลังกำลังดูว่าถ้าถ้ามัน เชื่อมโยงล่างลงมา หัวไซนั้นลงถูกจองพื้นที่หมดแล้ว ที่จะทำพลังงานลม จากที่เราของเรานั่นเองก็ทำแถวสงขลาอีกประมาณตามแผนอีกประมาณสิบ สิบจุดที่เราจะเอาเข้าไปอันก็ถือว่าเราเราก็อยากจะเข้าไปทำเรื่องพลังงานลมร่วมเขาด้วย แต่มุมมองอื่นก็คือว่าเราเรามองตัวตัวเล็กลง
นะครับซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ เพื่อจะให้การไฟฟ้า ได้ผลิต ตัวกังหันลม ซึ่งมาทดลองอยู่ก็ประมาณสองปีกว่านะครับเอาถ้วยลูกถ้วยอะไรตรงนี้มาทดลองอยู่ก็พอ สามารถจะผลิตกังหันลมได้ แล้วก็ได้คุยกับการ